เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามารีวิวโรงลาบที่ชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมแน่นอนว่า signature ของที่นี่ก็คือซอยจุนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะมีอาหารหลากหลายนะครับ ส้มตำหรืออาหารรสเด็ดๆอีกมากมายนะครับผมรับรองว่าที่นี่อาหารอร่อยมากๆ และวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศ ที่โรงลาบแบบสดๆกันเลยนะครับ ผมแบบเนื้อๆบรรยากาศที่จะไปโรงลาบได้ก็ต้องซึมๆสักหน่อยนะครับฉะนั้นเราต้องเสียสละตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองซึมๆสักหน่อยเพื่อจะได้ไปนะครับ <laughs> ถึงจะได้ไปมาตอนแรกเราก็ต้องสั่งอาหารแน่นอนว่า signature ที่นี่ก็คือว่า ซอยจุนั่นเองนะครับผมถ้ามาแล้วไม่ได้กินซอยจุที่โรงลาบนั่นหมายความว่า มาไม่ถึงนะครับผมและขอบอกได้เลยว่าน้ำจิ้มแม่งที่เนี่ย สุดยอดขม เขาเรียกว่าอะไรภาษาแบบถ้าเป็นชาวบ้านคือขมอำลำอ่ะ ขมอำลำแล้วก็กำลังพอดีนะครับเนื้อสดมากๆนะครับผมส่วนนักร้องที่นี่นะครับก็มีหลากหลายสไตล์นะครับผมมีทั้งหมอลำสตริงผู้หญิงผู้ชายลูกทุ่ง แล้วก็อินดี้อะไรต่างๆนะครับบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะ คึกคักนะครับผม ก็จะมีแนว2ชั้นชั้น1และชั้น2ผมเลือกอยู่ชั้น2นะครับบรรยากาศจะได้ภาพรวมเนี่ยจะได้ดูรวมๆดีนะครับผมส่วนคนที่ชอบสนุกก็อาจจะอยู่ด้านหน้าเวทีไปเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นการชิม ซอยจุนะครับซึ่งวันนี้จริงๆแล้วอาหารเนี่ยเขาอร่อยนะครับแล้วก็กินเป็นหมู่คณะจะดีมากแต่ผมเนี่ยไปวันนั้นไป2คนแต่ผมอ่ะ กินคนเดียวไง ก็เลยต้องกินแบบโอ้โหสุดยอดนี่พริกนี่เผ็ดมากๆเลยนะพริกนี่เผ็ดมากๆแบบเราใส่เองไม่ใช่น้ำจิ้มของมาเผ็ดอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วเรากลับ พริกลูกโดดนะครับมากลับนะครับถาดหนึ่งผมพยายาม คือกินอ่ะมันอร่อยอะครับก็กินคนเดียวไปเลยนะครับเพราะแฟนผมเนี่ยมันไม่กินไงเราก็ เอาวะ คือบงเบียร์เนี่ยแทบจะไม่ได้กินไปแล้ว <laughs> ลิ้นบางไปแล้วครับเนี่ยตอนเนี้ย คือกินไม่ได้ไปแล้วอ่ะเผ็ดนะครับก็เลยจำเป็นต้องกินซอยจุไปนะครับจริงๆมันต้องจวดนะครับกินกับเบียร์ไม่น่าจะเข้าท่าเท่าไหร่ต้องจวดอย่างเดียวนะครับผมสำหรับซอยจุอันนี้เป็นกระบวนการค่อนข้างที่จะอีก 30% สุดท้ายนะครับเกี่ยวกับพวกตับนะครับเกี่ยวกับพวกตับสดๆนะเว้ย แล้วตอนนี้มันเรากลับ กระเทียมเนี่ย กับพริกอะเยอะมากนะครับผมเพื่อให้มันเข้าถึงกับอันนั้นนะฮะ กับเนื้อสดของเราซึ่งอร่อยจริงๆนะครับบอกได้เลยว่าจัดจ้านแน่นอน 100% นะครับผมจากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับแจ่วฮ้อนด้วยนะครับแจ่วฮ้อนก็มีนะครับ อาหารอร่อยบรรยากาศดีพนักงานสุภาพเรียบร้อยนักร้องเสียงดีนะครับผม แฮมเบอร์กี้คือมันตับอัดเคี้ยวทีเดียวไงเราอยากให้หมดเร็วๆนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้สนใจครับกินอิ่มแล้วก็เต้นไปตามจังหวะนะครับพอดีเขาชอบหมอลำนะครับส่วนผมเองเนี่ยช่วงที่เป็นหมอลำหรือช่วงที่เพลงที่เรายังอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยเราก็นั่งฟังแล้วก็นั่งกินกันไปก่อนนะครับผม จังหวะดึกๆสักหน่อยนะครับ ก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับผมและทีเนี้ยเพลงโปรดผมมาแล้วเว้ยก็คือ เพลง คนพอกระเทินนะครับของค่ายจอห์นนี่มิวสิก ของแบ็คอภิสิทธิ์นั่นเองนะครับแหมพอถึงเวลากินอิ่มท้องตบเบียร์เข้าไปนะครับแล้วก็ ร้องตามสิครับเพลงโดนเมื่อไหร่เนี่ยเวลาเรากินอาหารหรือว่าอะไรเมื่อไหร่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะพอใจเหลือเกินต่อจากนั้นก็ ตามไปด้วยผมจะขอมันเป็นช่วงของลูกทุ่งอินดี้ก็จะขอเพลง กอดเสาเถียงนะครับเป็นเพลงเอกลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคาราโอเกะหรือไปเที่ยวที่ไหนมันต้องขอเพลงนี้ครับ <laughs> กลายเป็นติดหูติดใจไปแล้วครับสำหรับเพลงนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดบรรยากาศช่วงดึกก็สนุกไปอีกแบบนะครับผมก็จะมีแสงสีแล้วคนก็เริ่มตึงๆกันบ้างแล้วก็เริ่มสนุกมากขึ้นรวมถึงเราด้วยนะครับผมแน่จริงๆก็จะ อยากกลับอยากอะไรไปนะแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไป 1-2 ชั่วโมงเนี่ยแม่งโคตรเร็วมากเลยนะครับผมถ้าเจอเพลงถูกใจหน่อยเราก็จะชอบร้องตามโดยไม่มีใครสนใจใครทั้งนั้นนะครับผมโอ้โฮเหมือนโลกกูเนี่ยอยู่คนเดียวแม่งเลยนะแม่โอเคแต่ว่า ก็ดีนะครับคือพนักงานเขาเอาใจดีมากๆนะครับไม่ว่าเราจะเนี่ยครับขอเพลงเกาะเสาเถียงเขาก็เล่นให้เรานะครับไม่หยิ่งไม่อะไรผมก็ ฝากกับ เด็กเสิร์ฟพนักงานไปนะครับ ก็แลกกับการที่ต้อง ให้ทิปไปแล้วก็ สั่งเบียร์เพิ่มนะครับ <laughs> มันเป็นเทคนิคของกลยุทธ์ของทางร้านแต่เราพอใจที่จะอยู่มันนะครับเพราะว่าเราลืมทุกสิ่งทุกอย่างหรือทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่นี่นะครับเพื่อเรามาระบายนะครับแล้วก็มาเขาเรียกว่าผ่อนคลายปล่อยวางความสุขทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีอยู่นะครับผมเพื่อมา สังสรรค์อะไรตามประสาเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้รางวัลกับชีวิตบ้างนะครับหลังจากการที่เราทำอะไรมามากมายหรือก็เครียดอะไรมามากมายเราไม่ได้มาทุกวันนะครับผม โอเคจากนั้นเราก็ได้ ตอบโจทย์แล้วเราได้กินอาหารที่อร่อย สดแล้วก็บรรยากาศดีได้ดื่ม ได้ ฟังเพลงนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ ครบวงจรนะครับคนก็เยอะนะครับค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับดนตรีหลายรูปแบบมากนะครับผมแม่ จากนั้นก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะต้อง กลับกันแล้วนะครับผม ส่วนเรื่องของความสนุกความบันเทิงเนี่ย ก็ดีเยี่ยมนะครับผมให้5เลยนะครับบรรยากาศโดยรวมเนี่ยสุดยอดนะครับสำหรับโรงลาบที่ชุมแพนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้เข้ามาก็เข้ามาแวะ ชมแวะกินแวะเที่ยวกันได้นะครับอยู่ตรงด้านในของทางชุมแพนะครับ จะบอกไงดีล่ะต้องข้างๆแถวๆถามเขาว่าแถวบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีชุมแพนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคสวัสดีครับผม